ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวยานทิพย์ดิฉันอาจารย์ปี่หยกนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของกำลังใจนะคะ ว่าทำยังไงให้ชีวิตเนี่ยไปต่อได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่ได้อะไรอย่างนี้ หลายคนมีความมั่นใจในตัวเองที่ไม่ต่อเนื่อง เนื่องจากว่าการมั่นความมั่นใจของตัวคุณเองอะค่ะ มันเป็นความมั่นใจที่ เอ่อไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการลงมือทำที่แท้จริง ส่วนใหญ่จะเกิดจากการลงเอ่อมีคนมาบอกว่าเรา success มีคนมาบอกว่าเรารู้สึกเอ่อคุณทำได้ มีคนมาบอกว่าเราทำได้ มีคนมาชมเรา แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นความมั่นใจแต่เกิดจากคุณทำเอง ถ้ามันเป็นความมั่นใจที่เกิดจากคุณทำเอง ต่อให้ใครมาพูดกับคุณยังไง คุณก็จะรู้สึกว่าก็ฉันทำเองนะคะ อย่างการความมั่นใจที่เกิดจากเราทำเองเนี่ย มันจะเป็นที่จะต้องให้เราใช้วิริยะอุตสาหะอย่างมาก โดยการที่เราทำอย่างในเอ่อของดิฉันในแฟนคลับทั้งหมดเนี่ยดิฉันก็ให้สวดคาถาเงินล้านร้อยแปดจบ แล้วก็สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิตามกำลังวันอะนะคะ เพื่อให้เจ้าชะตาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีการลงมือทำอย่างแท้จริงทำเอง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันมีความภาคภูมิใจ ไม่ว่าใครจะมาบอกว่าคุณไม่ดี คุณยังไม่โอเค แต่ในเมื่อคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณเป็นคนทำความภาคภูมิใจมันจะเกิดขึ้นเอง คล้าย ๆ กับคนจบปริญญาตรีประมาณนั้น และความภาคภูมิใจความมั่นใจตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณไปต่อได้เอง ชีวิตเราอะค่ะถ้าจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย เราจะต้องก้าวหน้าเท่านั้นเราจะไม่เดินก้าวหลัง ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่สำเร็จเลย คือคุณเป็นคนคิดลบ การคิดลบเนี่ยมันคือการถอยหลัง ไม่ไม่ได้เดินก้าวหน้าเพื่อไปสู่เป้าหมาย แต่บางคนอยากฝัน อยากรวย อยากประสบความสำเร็จ และอยาก success เนี่ยก็ทำให้เจ้าชะตาทั้งหลายเนี่ย พอมองพลาดไปก็เดินคิดลบอยู่ตลอดเวลานะคะ และสิ่งหนึ่งคือ พอคุณคิดลบย้อนกลับไปซ้ำๆ คุณไม่รู้หรอกว่าแนวความคิดของคุณเนี่ยทำให้คุณเดินหลังถอยไป และไม่ประสบความสำเร็จไม่ตรงไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการ และจิตของคนจะไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ ดังนั้นคุณจะท้อโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย ว่าสภาวะแวดล้อมต่างๆเนี่ยมาทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้แปรปรวนได้ทุกวันตามอารมณ์ของสภาวะนะคะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จได้จริงๆจังๆ ขอให้คุณทำความเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแค่เรื่องเดียวที่คุณเป็น success และเป็น specialist ได้มากกว่า หกร้อย ชั่วโมงเนี่ยให้ทำอย่างจริงจัง ร้อยคนรู้เส้นทางไม่เท่ากับหนึ่งคนที่รู้เส้นทางนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่เราจะเป็นผู้รู้และสอนคนในสิ่งที่เราไม่ได้ทำเนี่ยคุณสุดท้ายคุณจะตกมาตาย สอนเขาสอนเขาไปเราทำไม่ได้เลย วันหนึ่งใครจะชมเรามากมายก่ายกองแค่ไหน ไม่ไม่ไม่มีความภาคภูมิใจเลย ถ้าคุณไม่ได้ทำและชมตัวเองไม่เป็น ถ้ายังไงก็ฝากเอาไว้นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คุณพัฒนาและไปต่อได้ คุณต้องมีความหวังใหม่ ฝันใหม่ไปและลงมือทำมัน success ได้เอง สวัสดีค่ะ